ต่อไปฟังเรื่อง อากังขยสูตรนะก็คงจะใกล้จบแล้วนะ แต่ว่าอากังขยสูตรนี้รู้สึกว่าจะละเอียดนะถือว่าเป็นสูตรที่สรุปเรื่องของ อานิสงส์ของการรักษาศีลนะนะที่ความหวังของภิกษุสิบหกข้ออ่าสิบเจ็ดข้อเนี่ย ถ้าหากว่าปรารถนา อ่าปรารถนาในสิ่งที่ตนปรารถนาเนี่ยจะสามารถสำเร็จได้มีอยู่ถึงสิบเจ็ดความปรารถนา แต่ว่าบุคคลที่จะปรารถนาสำเร็จก็ต้องอาศัยศีลเป็นเบื้องต้นนะ ผมก็นำมาไว้ในหนังสือเล่มนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ฟังนะหลายท่านก็คงจะเคยอ่านนั่นแหละ แต่เพื่ออนุเคราะห์แก่ท่านที่ยังไม่เคยได้อ่านได้ยินได้ฟังก็ผมก็นำมาไว้ใน เล่มนี้ในตอนท้ายอากังขยสูตร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจสดับรับฟัง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลอันสมบูรณ์มีปาติโมกข์อันสมบูรณ์อยู่เถิด จงเป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรอยู่เถิดจงเป็นผู้เห็นภัยในโทษทั้งหลายมีประมาณน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิดอันนี้ข้อความก็เรียกว่า สนับสนุนสูตรก่อนๆที่ทุกท่านได้ฟังมานะว่า พระองค์ทรงชักชวนเชิญชวนให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นเบื้องต้นเลยเนี่ย ว่าด้วยความหวังที่หนึ่งนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่าขอเราพึงเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพ และเป็นผู้ควรยกย่องของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายเถิดดังนี้ภิกษุนั้นควรกระทำให้บริบูรณ์ในศีล ประกอบธรรมเครื่องระงับจิตของตนไม่ทำฌานให้เหินห่างประกอบด้วยวิปัสสนาเพิ่มพูนการอยู่สุญญาคาร อันนี้จะมีคุณธรรมอยู่ กี่อย่าง หนึ่งให้มีศีลนะสองประกอบธรรมเครื่องระงับจิตของตนสามทำฌานไม่เหินห่างสี่ประกอบด้วยวิปัสสนาแล้วก็ห้า การอยู่ในสุญญาคารนี่คือวิเวกนะอันนี้เป็นคุณห้าอย่างที่จะก่อให้เกิด คุณ สิบ สิบเจ็ดอย่างนะความหวังสิบเจ็ดวะสิบเจ็ดข้อจะประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีคุณทั้งห้าอย่างนี้ อันนี้เป็นความหวังข้อแรกนะถ้าอยากให้เพื่อนพรหมจรรย์รักหรือว่าเพื่อนพรหมจรรย์ยกย่องชมเชยเนี่ยก็ต้องมีมีศีลบริสุทธิ์ มีธรรมเครื่องระงับจิตไม่ทำฌานไม่เหินห่างแล้วก็วิปัสสนาอยู่ในสุญญาคาร เดี๋ยวผมจะอ่านอรรถกถาให้ฟังก่อนก็แล้วกันนะว่า คุณธรรมทั้งห้าอย่างเนี่ยที่ว่าหนึ่งศีลสองธรรมเครื่องระงับจิตสามฌานสี่วิปัสสนาห้าสุญญาคารเนี่ย อรรถกถาท่าน ขยายไว้ว่าอย่างไรนะ อรรถกถาอากังไขยสูตรอากังไขยสูตรมีคำขึ้นต้นว่าเอวัมเมสุตตังข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัมปันนศีลาความว่าความถึงพร้อมมีสามอย่างคือความบริบูรณ์หนึ่งความพรั่งพร้อมหนึ่งความหวานหนึ่ง ความพรั่งพร้อมจะมีอัดสามอัดนะ ความถึงพร้อมสามอย่างบรรดาความถึงพร้อมสามอย่างนั้นความถึงพร้อมที่มาแล้ว ว่า ตรงนี้ผมจะอ่านหรือเปล่านะ <laughs> ข้อความนี้ ลองอ่านเป็นปริยัติสัทธรรมให้ฟังกันแล้วกันนะไหนๆก็ ตั้งใจจะอ่านแล้ว แต่ว่า อรรถกถานี่ อรรถกถา ใน เล่มนี้ผมไม่ได้เอามานะในเล่มที่ว่าเหตุผลที่พระต้องรักษาวินัยเนี่ย นะไม่ได้เอาอรรถกถามาเอาแต่พระ บาลีมาถ้าท่านอยากจะอ่านอรรถกถาก็ขอให้ไปอ่านที่เล่มจริงเลยนะ แต่ที่ผมบรรยายนี่ผมก็บรรยายตามอรรถกถานะถ้าท่านไม่ได้ไปอ่านก็ฟังที่ผมอ่านให้ฟังเลยก็แล้วกัน บรรดาความถึงพร้อมสามอย่างนั้นความถึงพร้อมที่มาแล้วว่าดูก่อนโกสิยะนกแขกเต้าทั้งหลายย่อมบริโภครวงข้าวสาลีที่สมบูรณ์แล้วดูก่อนพราหมณ์เราเขาบอกท่านว่า เราไม่สามารถห้ามนกแขกเต้านั้นได้ดังนี้นี้ชื่อว่าความถึงพร้อมคือความบริบูรณ์คือบริบูรณ์ด้วยข้าวที่อยู่ในนาเป็นความบริบูรณ์ ที่เรียกว่า ความถึงพร้อมเนี่ยถึงพร้อมด้วยความบริบูรณ์นะอันนี้เป็นความหมายหนึ่ง ความถึงพร้อมนี้ว่าภิกษุผู้เข้าถึงแล้วเข้าถึงพร้อมแล้วเข้าไปใกล้แล้วเข้าไปใกล้พร้อมแล้วเข้าถึงแล้วสมบูรณ์แล้วประ ประกอบแล้วด้วยปาติโมกขสังวรนั้น ดังนี้ชื่อว่าความถึงพร้อมคือการพรั่งพร้อมอ๋อการรักษาศีลที่ให้บริสุทธิ์เรียกว่าพรั่งพร้อมนะส่วนความบริบูรณ์เนี่ยหมายเอา เรื่องของ ข้าวที่อยู่ในนา ความถึงพร้อมนี้ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญพื้นต่ำสุดแห่งมหาปฐพีนี้มีรสหวานน่าชอบใจ เหมือนน้ำผึ้งหวี ไม่มีโทษเจือปนฉะนั้นดังนี้ชื่อว่าความถึงพร้อมคือความหวานอ๋อถึงพร้อมด้วยความหวานนะ ทีนี้แต่ในสูตรนี้ ควรได้แก่ความถึงพร้อมคือความบริบูรณ์บ้างความถึงพร้อมคือความพรั่งพร้อมบ้าง เพราะฉะนั้น ในบทว่าสัมปันนศีลาพึงทราบความอย่างนี้ว่า บทว่าสัมปันนศีลาความว่าเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์ดังนี้บ้างเป็นผู้พรั่งพร้อมด้วยศีลดังนี้บ้าง อืมแสดงว่า ความพรั่งพร้อมในที่นี้ได้แค่สองอย่างนะคือบริบูรณ์กับพรั่งพร้อมส่วนความหวานไม่เอา <laughs> ไม่ได้เอาความหมายนี้ ความหมายหวานนี่ไม่เอาอยู่ในความพรั่งพร้อมของศีล ว่าด้วยความหมายของศีลนะ บทว่าสีลังความว่าที่ชื่อว่าศีลเพราะอาจว่าอะไร ที่ชื่อว่าศีลเพราะอาจว่าเป็นที่รองรับ ข้อความโดยพิสดารของบทว่าศีลนั้นได้กล่าวแล้วในปกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรคโอ้โหอยู่ในนู้นเลยนะ แต่ว่าที่ผมอ่านมา ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย ก็คิดว่าหลายท่านคงจะเข้าใจแล้วแหละว่าศีลน่ะเป็นเบื้องต้นของกุศลธรรมได้อย่างไรนะ เหมือนกับแผ่นดินอะไรเป็นต้นเนี่ยที่เราได้ฟังมานะ ทีนี้ แม้ในปกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรคนั้นด้วยอรรถนี้ว่าปริปุณณศีลา นะคือบริบูรณ์ด้วยศีลนะนะ นี้เป็นอันได้กล่าวความบริบูรณ์ของศีลไว้แล้วเพราะปราศจากโทษของศีลเหมือนท่านกล่าวความบริบูรณ์ของนาไว้คือนาไม่มีโทษนะ เพราะปราศจากโทษของนาฉะนั้นอืม โทษของนาสี่เหมือนอย่างว่านาที่ประกอบด้วยโทษสี่อย่างคือพืชเสียหนึ่งการหว่านไม่ดีหนึ่งน้ำไม่ดีหนึ่งที่ดินไม่ดีหนึ่งย่อมเป็นนาที่บริบูรณ์ไม่ได้ บรรดาโทษสี่อย่างนั้นพืชที่หักหรือเน่า ในระหว่างระหว่าง มีอยู่ในนาใดนานั้นชื่อว่านามีพืชเสียชนทั้งหลายหว่านพืชเหล่านั้นลงในนาใด ข้าวกล้าย่อมไม่งอกขึ้นในนานั้นนาก็จัดว่าเป็นนาที่เสียชาวนาผู้ไม่ฉลาด เมื่อหว่านพืชย่อมหว่านให้ตกไปเป็นหย่อมๆในนาใดนานั้นชื่อว่ามีการหว่านเสียโอ้ เพราะเมื่อการหว่านอย่างนี้ข้าวกล้าย่อมไม่งอกขึ้นทั่วทุกแห่งก็นาที่นาก็จัดว่าเป็นนาเสีย โอ้นาเสียนี่มีความหมายหลายอย่างนะ พืชเสียหว่านไม่ดีน้ำไม่ดีแล้วก็ดินไม่ดีนะ ส่วนน้ำมากเกินไปก็ไม่อ่านนะครับคงจะพอเข้าใจนะน้ำมากเกินไปก็จัดว่านาเสียเพราะท่วมข้าวนะ ต่อมาดินไม่ดีก็คือมีกรวดหินดินทรายไม่มีปุ๋ยอันนี้ผมคงไม่อ่านนะนะ ต่อมาท่านบอกว่า แต่ว่านา ที่จัดว่าเป็นนาบริบูรณ์เพราะปราศจากโทษ สี่อย่างเหล่านี้ และนาเช่นนั้นจัดเป็นนาที่มีผลิตผลมากชั้นใดศีลซึ่งประกอบด้วยโทษสี่อย่างคือขาดทะลุด่างพร้อย จะจัดเป็นศีลที่บริบูรณ์ไม่ได้ฉันนั้นเหมือนกันโอ้นอเนี่ยมีโทษสี่อย่างนะ และศีลเช่นนั้นเป็นศีล หามีอานิสงส์มากไม่ ศีลที่ขาดทะลุด่างพร้อยเนี่ยโอ้โหพวกเราก็ฟังดูก็แล้วกันนะอาบัติเล็กอาบัติน้อย บางท่านก็มีเยอะแยะมากมายเลย <laughs> จะมีอานิสงส์มากได้อย่างไรเนี่ย แต่ศีลจะจัดว่าเป็นศีลที่บริบูรณ์ได้ก็เพราะปราศจากโทษสี่อย่างเหล่านี้คือไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยนะ ก็ศีลเช่นนั้นจัดว่าเป็นศีลที่มีพลานิสงส์มาก ทีนี้ท่านบอกว่าศีลสมบูรณ์ด้วยเหตุสองประการ ก็ด้วยอรรถนี้ว่าศีลสมังคิโน เป็นอันท่านกล่าวอธิบายไว้ว่าเธอทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อมขอไป เธอทั้งหลายจงเป็นผู้พร้อมเพรียงคือเป็นผู้ถึงความพรั่งพร้อมได้แก่ประกอบด้วยศีลอยู่เถิดดังนี้ ที่พระเจ้าทรงเชิญชวนนะนะ ในบทว่าสัมปันนศีลานั้นความเป็นผู้มีศีลถึงพร้อมย่อมมีได้ด้วยเหตุสองประการคือเพราะการเห็นโทษ ในการวิบัติของศีลหนึ่งเห็นโทษว่าเมื่อศีลวิบัติแล้วเนี่ย นำเราสู่อบายอย่างไรนะแล้วก็เพราะเห็นอานิสงส์ในการถึงพร้อมแห่งศีล โทษของการละเมิดอาบัติ โทษของการรักษาพระวินัย ขอไป โทษของการละเมิดอาบัติ แล้วก็อานิสงส์ของการรักษาพระวินัยเนี่ย เราต้องเห็นนะเราจึงจะรักษาศีลได้ คุณชาติทั้งสองอย่างนี้ท่านได้ให้พิสดารแล้วในประกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรคโอ้อันนี้ผมก็ ที่จริงก็อ่านในในในสูตรตอนต้นไว้เยอะพอสมควรนะโทษของ ละเมิดศีลอานิสงส์การมีศีลเนี่ย ทีนี้พระสุมาณะเถระชาว ทีปะวิหารกล่าวไว้ว่าได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงยกจตุปาริสุทธิศีลขึ้นแสดงด้วยพระดำรัสมีประมาณเท่านี้ว่าสัมปันนศีลาโอ้คือยกไม่ใช่ว่าปาฏิโมกข์อย่างเดียวนะแต่รวมเอาศีลสี่เลย ในบรรดาบทเหล่านั้นแล้วทรงแสดงศีลที่เป็นประธานในบรรดาศีลเหล่านั้น อย่างพิสดารด้วยบทนี้ว่าปาติโมกขะ สังวรสังวุตตาดังนี้ อืมตรงนี้ท่าน บอกว่า ในบทว่า สัมปันนศีลาถึงพร้อมด้วยศีลเนี่ยก็หมายถึงศีลสี่เลยนะคือปาติโมกขสังวรอินทรีย์สังวร อาชีวปริสุทธิศีลแล้วก็ปัจจยนิสิตศีลเนี่ยแต่ว่าในบทว่าปาติโมกขสังวรศีลเนี่ยหมายเอาปาติโมกขสังวรเท่านั้นเพราะว่าปาติโมกข์นั้นเป็นประธานในบรรดาศีลทั้งสี่อย่างเนี่ย ท่านว่าถ้าไม่มีปาติโมกขสังวรศีลแล้วศีลสามอย่างที่เหลือเป็นอันรักษาไม่ได้อันนี้ก็ รู้สึกว่าจะอธิบายไปแล้วนะ อธิบายไปแล้วในตอนก่อนๆเนี่ยตรงนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายนะฮะ ท่านบอกว่า ว่าโดยตรงปาฏิโมกขสังวรเท่านั้นชื่อว่าศีล ปาฏิโมกขสังวรศีลนั้นของผู้ใดขาดแล้วผู้นั้นใครๆไม่ควรกล่าวว่าผู้นี้จักรักษาศีลที่เหลือไว้ได้ ดังนี้เปรียบเหมือนบุรุษที่มีศีรษะขาดแล้วก็ไม่อาจที่จะรักษามือหรือเท้าไว้ได้ฉะนั้น แต่ว่าปาฏิโมกขสังวรศีลนี้ของผู้ใดไม่ด่างพร้อยผู้นี้นั้นย่อมสามารถที่จะรักษาศีลที่เหลือให้ดำรงอยู่ตามปกติได้ เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีศีรษะไม่ขาดก็อาจจะรักษาชีวิตไว้ได้ฉะนั้นเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงยกปาติโมกขสังวรศีลขึ้นแสดงด้วยบทว่า สัมปันนศีลาดังนี้แล้วตรัสคำเป็นไวยพจน์ของคำว่าสัมปันนศีลานั้นว่าสัมปันนาสัมปันนปาติโมกขา เมื่อจะทรงแสดงคำที่เป็นในพจน์กันให้พิสดารจึงตัดคำเป็นต้นว่าปาติโมกขสังวรสังวุตาดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปาติโมกขสังวรสังวุตาความว่าประกอบด้วยปาติโมกขสังวรศีลบทว่าอาจาระโคจรสัมปันนาความว่าสมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร อาจาระคือ ข้อวัดปฏิบัติอภิสมาจาริกวัตรผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ในบทว่าอนุมัตเตสุแปลว่ามีประมาณนิดหน่อยคือว่าเห็นโทษเล็กน้อยนะ บทว่าวัชเชสุคือในธรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลทั้งหลาย บทว่าพยทัสสาวีแปลว่าผู้มีปกติเห็นภัยสมาทายะถือเอาด้วยดีสิกขถะสิกขาปเทสุความว่า พวกเธอจงยึดถือเอาสิกขาบทนั้นด้วยดีแล้วศึกษาเถิด อีกอย่างหนึ่งในบทว่าสมาทายะสิกขถะสิกขาปเทสุนี้มีความย่อว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นไปในทางกายหรือทางวาจาก็ตามทีควรศึกษาในสิกขาบท คือในส่วนของสิกขาบทพวกเธอจงถือเอาสิ่งนั้นทั้งหมดด้วยดีแล้วศึกษาเถิด ส่วนบททั้งหลายมีบทว่าปาติโมกขะ สังวราเป็นต้นทั้งหมดเหล่านั้นได้กล่าวไว้แล้วในประกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรคอย่างพิสดารที่จริงผมก็ อธิบายมาทั้งหมดแล้วนะตอนต้นเนี่ย ทีนี้ท่านจะขยายในความหวังที่หนึ่งนะฮะ ความหวังที่หนึ่งนี่ ตรงนี้ผมจะ ผมคงจะไม่อ่านทั้งหมดนะครับเพราะว่าจะมีข้อความที่ยาวพอสมควรผมจะเอาตรงจุดที่สำคัญเลยนะว่าที่พระองค์ทรง ตรัสว่าถ้า บทว่ามนาโปเนี่ยมนาโปความว่าเราพึงเป็นผู้เจริญใจของชนเหล่านั้นคือว่าเป็นที่รักที่ชอบใจของเพื่อนสาธมิกนะ ท่านบอกว่าสีเล สีเล เสวัสสะ สีเลสเวเสวัสสะนะ ปริปูริการีความว่าพึงเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ ในจตุปริสุทธิศีลนั่นแหละ อธิบายว่าพึงประกอบด้วยอาการที่ทำให้บริบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่อง บทว่าอัจฉตังเจโตสมถะ มนุ มนุยุตโตความว่าเป็นผู้ประกอบในการฝึกจิตของตนนะฝึกจิตของตนเนี่ย ตอนนี้ท่านก็ไม่ได้ขยายละเอียดมากนะ ในบทว่าสมถัง ท่านบอกว่าอ๋ออันนี้ก็คือว่า ความประกอบความได้อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรพิเศษนะ บทว่าอนิรากัตอนิรากะตัชฌาโนความว่าเป็นผู้มีฌานอันอะไรอะไรนำออกไปภายนอกไม่ได้หรือมีฌานอันอะไรอะไรทำให้เสื่อมมิได้แล้ว ความจริงชื่อว่านิรากรณะนี้ใช้ในความหมายว่านำออกไปและทำให้พินาศ ก็พึงเห็นการประกอบความของนิรากรณะนั้นโอ้อันนี้ผมคงไม่อ่านนะครับ คือว่าสรุปว่า ถ้าเราปรารถนาที่จะให้เป็นที่รักของเพื่อนสาธมิกพรหมจรรย์ทั้งหลายเนี่ยเพื่อนพรหมจารีเนี่ยก็ให้มีศีลโดยเฉพาะศีลสี่ทั้งหมดและมีปาริโมกขสังวรศีลเป็นประธานนะ ส่วนเห็นโทษอะไรต่างๆก็เราก็รู้กันอยู่แล้วทีนี้ เป็นผู้ประกอบในการฝึกจิตของตนตรงนี้ท่านก็ไม่ได้ขยายเพียงแค่มีพยัญชนะเท่านี้เองนะผมก็เชื่อว่า ฝึกจิต ให้ละกิเลสอันนี้ผมอธิบายตามของผมเองนะเพราะว่าการฝึกจิต ก็คือข่มจิตอย่างไรก็ได้นะให้กิเลสมันหายไปว่างั้นเถอะนะคล้ายๆกับว่ามีความเพียรนะนะมีความเพียรคล้ายๆกับว่าสัมมาประธานสี่นะเพียรระวังบาปเพียรละบาปเพียรเจริญ กุศลเพียรรักษากุศลเนี่ยคือฝึกจิตของของตนให้ตั้งมั่นอยู่ใน สมาธิอยู่ในปัญญาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนะผมเชื่อมั่นว่า ต้องเป็นอย่างนั้นนะนะ การฝึกจิตของตนเนี่ย ต่อมาที่บอกว่า เป็นผู้มีฌานไม่เหินห่างก็คือว่ามันเข้าฌานบ่อยๆว่างั้นเถอะนะตรงเนี้ย ต่อมา บทว่าวิปัสสนายะสนันสมันนาคโตนะ ความว่าผู้ประกอบด้วยอนุปัสสนาเจ็ดอย่างโอ้โหอนุปัสสนาเจ็ดอย่าง ธรรมดาอนุปัสสนาเจ็ดอย่างคืออนิจจานุปัสสนา ทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนานิพพิทานุปัสสนาวิราคานุปัสสนา นิโรธานุปัสสนาปฏินิสคานุปัสสนาอนุปัสสนาเหล่านั้นได้ให้พิสดารใน ได้ให้พิสดารแล้วในประกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรค คือเจริญวิปัสสนา อาศัยวิปัสสนาภูมิหก วิปัสสนาภูมิหกพิจารณาลงในอนุปัสสนาเจ็ดอย่างนะคือตามเห็นเนืองๆด้วยความเป็นของไม่เที่ยงอนิจจานุปัสสนาเนี่ย ทุกขานุปัสสนาตามเห็นเนืองๆด้วยความเป็นทุกข์โดยความเป็นอนัตตาโดยความน่าเบื่อหน่ายโดยความคลายกำหนัดโดยความดับกิเลสโดยความสลัดคืนซึ่งกิเลสและขันธ์ห้าเนี่ย อันนี้ผมไม่เน้นอธิบายนะครับอืมนิมนต์มาอ่านแล้วก็ศึกษาเองก็แล้วกันนะ อันนี้ขยายบทที่ว่า ประกอบด้วยวิปัสสนาต่อมานะบทว่า พรูเหตวาพรูเหตาสุญญาคารานังความว่าเป็นผู้ยังสุญญาคารให้เจริญ ก็คือว่าท่านบอกว่า ก็ในบทว่าพรูเหตาสุญญาคารานังนี้ภิกษุเรียนอกรรมฐาน ด้วยอำนาจสมถะและวิปัสสนาแล้วเข้าไปนั่งยังเรือนว่างตลอดวันและคืนพึงทราบว่าเป็นผู้เจริญสุญญาคารอืมเรือนว่างที่ไม่มีใครคุกคีนะ ส่วนภิกษุแม้กระทำความเพียรในปราสาทชั้นเดียวเป็นต้น ไม่พึงเห็นว่าเป็นผู้เจริญสุญญาคารเลยเนี่ยปราสาทชั้นเดียวคงจะมีห้องเยอะ มีหลายห้องแล้วก็มีภิกษุทั้งหลายพลุกพล่านนะนะ แม้จะนั่งกรรมฐานอยู่นี่ก็ไม่เรียกว่าเจริญอยู่ในสุญญาคารนะ เรียกว่ายังอยู่คุกคีอยู่ ก็ด้วยคำเพียงเท่านี้เทศนานี้แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงเริ่มต้นด้วยสามารถ การยกอธิศีลสิกขาขึ้นแสดงก่อนก็ตาม ก็พึงทราบว่าเป็นเทศนาที่นับเนื่องในไตรสิกขาโดยลำดับนะแม้จะตัดเพียงแค่ว่าศีลเนี่ยแต่ว่า อธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาก็ต้องตามมาด้วยนะเพราะรวบรวมสมถะ และวิปัสสนาเข้าด้วยกัน เหตุที่สมถะและวิปัสสนามีศีลเป็นประทัดฐานคือเหตุใกล้นะเหตุใกล้ของสมถะวิปัสสนาคือศีล เหมือนกับการเทศนาธรรมที่เป็นข้าศึกของตัณหา แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงเริ่มด้วยกะด้วยสามารถการยกตัณหาขึ้นแสดงก่อน ก็พึงทราบว่าเป็นเทศนาที่นับเข้าในหมวดสามแห่งธรรมเครื่องเนิ่นช้าโดยลำดับ เพราะรวมมานะและทิฏฐิเข้าไปด้วย เหตุที่มานะและทิฏฐิมีตัณหาเป็นประธานอ๋อตรงนี้ก็คือว่าท่านยกตัวอย่างนะ แม้จะแสดงตัณหาอย่างเดียวแต่ว่าก็หมายเอาตัณหาอ่าหมายเอา มานะทิฏฐิเข้ามาด้วยตรงนี้ก็เหมือนกันแม้แสดงศีลอย่างเดียวนะแต่ที่จริงก็หมายเอาทั้ง สมาธิและก็วิปัสสนา ก็ในบรรดาคำเหล่านั้นด้วยคำเพียงเท่านี้ว่าสีเลเสวะวัสสะปริ ปูริการีเป็น อันตรัสอธิ ศีลสิกขาไว้ ด้วยคำเพียงเท่านี้ว่าอัจฉตัง อัจฉตังเจโตสมถะมนุโยอะ อัจฉตังเจโตสมถะมนุยุตโตอนิรากะตัจชาโนเป็นการ ตรัสอธิจิตตสิกขาไว้คือว่าเป็นผู้ทำฌานไม่ให้เหินห่างนะฮะ เป็นผู้ทำฌานไม่ให้เหินห่างที่จริงท่านรวมเอา อ่าเป็นผู้ ประกอบธรรมเครื่องระงับจิตของตนเนี่ยนะ ฝึกจิตของตนน่ะแล้วก็ทำฌานไม่เหินห่างเนี่ยอันนี้หมายเอาสมถะคือจิตตสิกขานะ คืออธิจิตตสิกขาเนี่ยก็หมายถึงสมาธิหมายถึงสมาบัตินั่นเอง ด้วยเพียงคำเท่านี้ว่าวิปัสสนายะ สมนาคโตเป็นอันตรัสอธิปัญญาสิกขาไว้ก็ได้แก่ อนุปัสสนาเจ็ดนะนะ ก็ด้วยบทว่าพรูเหตาสุญญาคารานังนี้เป็นอันตรัสรวมสิกขาแม้ทั้งสองอย่างโอ้เพิ่มพูนสุญญาคารเนี่ยท่านหมายเอาอธิจิตตสิกขาแล้วก็ อธิจิตตสิกขาด้วยสมถะแล้วก็อธิปัญญาสิกขาด้วยวิปัสสนานะที่ว่าสุญญาคารในที่นี้ สุญญาคาร ในสมถะแล้วก็ในในวิปัสสนา ก็ในที่นี้ด้วยบทเหล่านี้ว่าอัจฉตัง อ๋ออัจฉตังเจโตสมถะนุยุตโต อนิรากัตกตัชชาโน พระองค์ตรัสถึงความที่จิตเป็นเอกคตาว่าอนุรักษ์ศีลไว้ได้ทีเดียวอ๋อที่ว่า เมื่อมีสมาธิก็จะรักษาศีลไว้ได้นะ ด้วยบทว่าวิปัสสนายะนี้พระองค์ตรัสการกำหนดสังขารว่า อนุรักษ์ศีลไว้ได้คือถ้ามีวิปัสสนาปัญญาก็จะไม่ละเมิดศีลเดี๋ยวท่านจะขยายนะ ท่านว่าถ้ามีสมถะสมาธิศีลจะไม่ขาด ถ้ามีวิปัสสนาปัญญาศีลก็จะไม่ขาด ใกล้ๆกับว่า ศีล อนุเคราะห์ให้เกิด สมาธิและปัญญาสมาธิและปัญญาก็จะไปรักษาศีลอีกทีหนึ่งนะ ความว่าความที่จิตเป็นเอกคตาจะอนุรักษ์ศีลไว้ได้อย่างไร ตอบว่าผู้ใด ไม่มีจิตเป็นเอกคตาคือไม่มีสมาธินะผู้นั้นเมื่อพยาธิเกิดขึ้นคือเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยย่อมเดือดร้อนคือไม่มีสมาธิข่มความเจ็บปวดนะ เขาถูกพยาธิรบกวนกระวนกระวายถึงต้องให้ศีลขาดนะหิวข้าวมากปวดท้องมากละเมิดศีลเลยเนี่ยแต่ถ้าผู้มีสมาธินะ ท่านบอกว่า ท่านว่า เขาถูกพยาธิรบกวน กระวนกระวาย ถึงต้องให้ศีลขาดจึงจะกระทำพยาธินั้นให้สงบไปได้ถ้าศีลไม่ขาดบางที โรคก็ไม่หายนะส่วนผู้ใดมีจิตเป็นเอกคตาคือสมาธิผู้นั้นข่มพยาธิทุกข์ไว้ได้เข้าสมาบัติในขณะที่เข้าสมาบัติทุกข์ย่อมปราดไป ความสุขซึ่งมีกำลังมากกว่าจะเกิดขึ้นความที่จิตเป็นเอกคตาย่อมอนุรักษ์ศีลไว้ได้ด้วยประการอย่างนี้ โอ้อันนี้คนที่มีสมาบัติก็รักษาศีลไม่ได้นะ ทำให้นึกถึงประวัติครูบาอาจารย์สายป่าหลายๆท่านเวลาท่านเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเวลาฉีดยาก็ดีผ่าตัดก็ดีท่านบอกเข้าสมาธิเลยนะ แม้ไม่ได้ฉีดยาชาก็ไม่เจ็บไม่ปวดนะเพราะว่าสมาธิข่มเวทนาไว้ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า บุคคลที่มีสมาธิสามารถที่จะข่มเวทนาและก็รักษาศีลไว้ได้ ถามว่าการกำหนดสังขารย่อมตามอนุรักษ์ศีลได้อย่างไร คือวิปัสสนาเนี่ยเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยรักษาศีลไว้ได้อย่างไร แต่ว่าก็ผู้ใดไม่มีการกำหนดสังขารคือเห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะ ผู้นั้นย่อมมีความรัก อย่างรุนแรงในอัตภาพว่ารูปของเราเวทนาสัญญาวิญญาณของเราเป็นต้นนะ ก็คือรูปก็คือขันธ์ห้านั่นแหละรูปของเราวิญญาณของเราดังนี้ ผู้นั้นเมื่อจะเริญ เมื่อเจริญ ขออภัยอ่านผิดนิดนึงนะ ผู้นั้นเมื่อเผชิญทุพพิกภัยคือว่าข้าวยากหมากแพงนะ และพยาธิภัยเจ็บปวดเป็นต้นเห็นปานนั้น ย่อมทำลายศีลแล้วถนอมอัตภาพไว้นะ คิดว่าอัตภาพเป็นของตนไงไม่ได้เจริญวิปัสสนาทำลายศีลนะ รักษาตัวเองไว้ส่วนผู้ใดมีการกำหนดสังขารผู้นั้นย่อมไม่มีความรัก อย่างรุนแรงหรือความเสน่หาในอัตภาพ ก็เมื่อเขาเผชิญทุพพิกภัยและพยาธิภัยเป็นต้นเด่นปานนั้น ถึงแม้ว่าไส้ใหญ่ของเขาจะไหลออกมาข้างนอก ถ้าหากว่าเขาจะสูบผอมสูบซีดหรือ ขาดออกเป็นท่อนๆ ตั้งร้อยท่อนพันท่อนเขาก็จะไม่ทำลายศีลแล้วถนอมอัตภาพไว้เลย การกำหนดสังขารย่อมอนุรักษ์ศีลไว้ได้อย่างนี้ เนาะอันนี้จริงนะ ถ้าเราเจริญวิปัสสนาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าร่างกายนี้ก็เป็นสักแต่ว่า ธาตุตามธรรมชาตินะไม่ใช่ของเรานะไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยเราก็จะเรียกว่า สละชีวิตแต่ว่ารักษาธรรมะเอาไว้ แต่ถ้าไม่เจริญวิปัสสนานะก็อาจจะสละธรรมะ รักษาชีวิตเอาไว้เพราะว่าชีวิตเพราะว่าคิดว่าชีวิตเป็นของตนชีวิตเป็นตัวเป็นตนก็เกิดความเสียดายนะ ต่างกันต่างจากผู้ที่เจริญวิปัสสนาเนี่ย ก็โดยบทว่า พระชูเหตาสุญญาคารานังนี้พระองค์ทรงแสดงการเพิ่มพูน เพิ่มพูนการเจริญโดยการกระทำ โดยติดต่อซึ่งเหตุทั้งสองอย่างนั้น คือว่า เพิ่มพูนสุญญาคารในนี้คือว่า ทำสมถะให้ติดต่อเนื่องกันไปแล้วก็เจริญวิปัสสนาให้ต่อเนื่องกันไปดังที่ขยายแล้วในตอนต้นนะนะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้อย่างนี้ว่าเพราะภิกษุผู้หวังคุณสี่ประการเหล่านี้ คือเราพึงเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพนับถือของเพื่อนสพรหมจารีทั้งหลายไม่มีกิจที่จะต้องทำกิจอื่นนะไม่ต้องไปประจบสอพลออะไรต่างๆมากมายนะ แต่พึงเป็นผู้ประกอบด้วยคุณมีศีลเป็นต้นโดยแท้ เพราะว่าภิกษุผู้ประกอบด้วยคุณมีศีลเป็นต้นย่อมเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพนับถือของเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายสม ดังพระดำรัส ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าชนย่อมทำบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและทัศนะ ผู้ตั้งอยู่ในธรรมผู้มีปกติกล่าวคำจริงผู้ทำการงานของตนให้เป็นที่รักดังนี้ อันนี้จบนะ อรรถกถาขยาย ความหวังที่หนึ่ง